รับหน้าที่เป็นพิธีกรและขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ และนิทรรศการหรือว่าทีเส็บร่วมกับสมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ประเทศ
คุณฮันนี่นะคะ เรียนเป็นตัวตั้ง Foundation เพราะว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาความร่วมมือระหว่างทีเสริมเรื่องของการจัดงานไม้ให้ได้มาตรฐานแล้วเราเองครั้งนี้นะคะเราเองก็ไปในนามของหน่วยงานรัฐถ้าในกรอบของสมาคมคือความพร้อมของอุตสาหกรรมถ้าไปในนามของ
สมาคมไฟฟ้าและพลังงาน IEEE ซึ่งเป็นองค์กรอาสมาคมที่ เข้ามาร่วมแสดงนิทรรศการโดยนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านวิศวกรรมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสมชายค่ะ
จัดงานประชุมด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและพลังงาน3งานใหญ่ระดับนานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่เป็นเอกลักษณ์ และก็ได้รับความนิยม เรานำสังฆโพดมาใช้เป็นเชื้อเพลิง โครงการเชียงใหม่ EV Society ของจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อใช้เติมรถตู้
บวกกับการผลักดันจากทาง EEC ซึ่งคาดว่าจะมีเม็ดเงินลงทุนจำนวนมากเพื่อต่อยอด
ในความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็ต้องขอขอบคุณทีเส็บ และสมาคม
ทางทีเส็บก็ได้ดึงงานประชุม งานโรบอคัพนะครับมาจัดที่ไบเทคนะครับเราก็ได้ จัดดูแลเรื่องอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับเพราะว่ากรุงเทพ
ทีเส็บเองจึงมีความ ยินดีอย่างมากที่เราเองเป็นส่วนนี้การที่ร่วมกันกระจายข้อมูลข่าวสารเพื่อที่จะดึงคนให้เข้าร่วมให้มีองค์ความรู้มากขึ้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนผลักดันสำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าว
ท่านที่จะมา ประชุม หรือกิจกรรมต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ได้รับความสะดวก
ปัจจุบันแล้วก็ เอามาแล้วก็มานำเสนอในที่ประชุมซึ่ง ผู้ที่เข้าร่วมงานซึ่ง
เชื่อมต่อ3สนามบินเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งการจัดประชุมงาน
ดิจิตอลไม่นอกจากเรื่องไฟฟ้าแล้วมันก็จะมีทั้งหมดที่เกี่ยวกับ smart city
นะคะผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่จะร่วมกันจัดงานในครั้งนี้นะคะที่เชียงใหม่จากนั้นจะมี IEEE ISC2 2024 ที่เมืองพัทยาต่อด้วย IEEE ด้วยนะคะที่จะทยอยเกิดขึ้น ในต่อไปขอเรียนเชิญคุณสุเมธสุทัศน์ ณ อยุธยาให้เกียรติขึ้นร่วมบันทึกภาพด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุเมธนะคะ
We are reinventing how we generate it, distribute it, utilize it, and conserve it. We face many challenges. 1.6 billion people worldwide are still without electricity, pioneering ancestors did. We will advance alternative forms of energy, wind, solar, biomass, geothermal, and IEEE Power and Energy Society, powering our future.